สวัสดีทุกคนเลย วันนี้กันอยู่ใน map
เมกา
King Legacy กับ คุณแคปไป BC ทุกคน
ใช่
อยู่ใน King Legacy กับแคปไป BC ถ้าเกิด <laughs> ใครอยากไปติดตามช่องแคปไป BC ต้องติดตามหรอกคนดูเยอะแล้ว จะไปติดตามเราติดตามช่องเรานี่ วันนี้แคปไปเขาจะมา สุ่มผลให้เราเพราะเราเป็นผู้เล่นใหม่ <laughs> แค่ไปชวนมาเล่น อุ๊ย วัดอะไรเนี่ย
อะไร
ไม่รู้อะไรอะไรใช่อะไร
วด
อะไร
อะไรใช่อะไร
แค่ไปจะมาสุ่มผลให้เราเพราะแค่ไปชวนเรามาเล่น อันนี้คือตัวอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะแพทริก อันนี้คือผลมังกรแน่นอน100%
ใครแอด
<laughs> ใคร add อะไรเหรอ
เปิดมาได้ฉันเห็นหินลอยมาตอนกล่อง ยังไม่ กล่องยังไม่
พีซฟุต
วันนี้ถ้าเราจะมาดูกันว่า กุญแจเราจะได้ ผล epic
<laughs> ขอผลที่ฟาร์มได้ก็พอ
ฟาร์มได้ มาดูกันนะฮะนะ สรุปว่า
มาดูกันเลย โอ้ยกดเลยเนี่ย
อันนี้ ก็ ผลที่ได้เกลือหมดเลยครับ
<laughs>
เกลือหมดเลย
ไหน
เป็น
จุดลับจุดลับ
มันต้องเป็นได้กุญแจ
จุดลับ เอาไปกุญแจนี่หว่าลืม ได้กุญแจ
ใช่หมดว่า
อันนี้ไม่ต้องใช้กุญแจในการสุ่มเหรอ
อะไรนะ
แบบนี้ต้องใช้กุญแจในการสุ่มเหรอไม่ได้เหมือน Blox Fruits เหรอ
แจสุ่ม เดี๋ยว
เพิ่งเคยเล่นแบบนี้ครั้งแรก พาข้าไปชวน อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้100 gem ไม่เอาอ่ะ <laughs> ไม่มีตังค์เด้อสู่ดูดิมีอยู่หนึ่งมณี แล้วก็มีผล love ที่ข้าไปให้มา
ที่เปลี่ยนเผ่า
เวลยิบ
พรีเมียมคีนะทุก ไป
แล้วก็มีผลพวกนี้แล้วก็มีแครงแค
พรีเมียมคีฮะ
ได้อะไรมา
พรีเมียมคีได้นะ แค่นี้นะ
อันไหนดีกว่ากันนะ
นี่อ่ะ
โอ้ย ที่ฉันขอเก็บไว้ก็ได้อุ้ยวันนี้เดี๋ยวนี้กว่าแค่ไปที่รับกันดีกว่าฉันจะเก็บไว้ไงเผื่ออันไหนดีดีเก็บไว้ ที่รับที่รับนี่แค่ไปที่รับ
เดินชนก็ ชน NPC
ที่รับที่รับ <laughs> ที่รับ
พระเอ้ยไม่ใช่พระ
เก็บไว้เก็บ
คน อันนี้อะไรไม่รู้
เก็บเก็บ
ได
ของฟรี้เราเก็บไว้
อ๋อ ไดโนเสาร์ผลแปลงร่างเต็ม
อ๋อ ไม่อยากให้เราแปลงร่างขนาดนั้นอุ้ยผลระเบิด King Legacy ทำผลระเบิดตื่นได้ใช่ปะ
ใช่
อุ้ยอยากทำอ่ะอยู่ไหนอ่ะฉันมีผลจะให้ เอาเดี๋ยวได้อ๋อเนี่ยไปจ้ะฉันจะให้ ใน one day I be
มาไง
แล้วมันไม่ไปแลกกุญแจล่ะ
อ๋อแบบนี้ว่า ลืมเออ เดี๋ยวไป
ชื่อ
ทำการฟาร์ม
ข้าป่าแล้วฉันต้องไปฟาร์มที่ไหนอ่ะ อ๋อ
ข้าว
ไปฟาร์มที่ไหนอ่ะอ๋อตรงนู้น อ๋อฉันต้องฟาร์มก่อนเริ่มต้นนะฉันต้องฟาร์มก่อนอะไรฉันนึกว่าฉันต้องไปไกลแล้วเหรอนี่ นั่งฟาร์มตั้งนานนึกว่าไปไกลแล้ว เลเวล20ไม่ใช่เท่าไหร่เลเวล29นี่เท่าไหร่30เลเวล29ต้องตีกับควันแล้วควันคือคนไหนล่ะนี่ คนไหนคือควัน
มัน บอสตรงนั้น
ตรงไหน อ๋อเนี่ยเจอละ
บอส
อุ้ยมันเปลี่ยนไปเหรอไม่ได้เล่น King Legacy เลยไม่เคยเล่น
เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนก่อนแรกใหม่อะไร
อ้าวเหรอทำไมมันถึงเปลี่ยนล่ะไม่ได้เล่น
เปลี่ยนจุด
King Day นานมาก
ถ้าเราไม่ฟาร์มง่าย
ฉันได้ดาบของสโมเกอร์ไอ้สโมกี้มา
ดาบดาบ
อันนี้อยู่ไหนนี่แน่นอน
ดาบดาบท่อง
นี่ว่าละ เพราะว่าน่าจะอ้างอิงจาก Blox Fruits เพราะมอนน่าจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลกัน
จะมอง
ได้กระบอกมาโอ้ย มาตีฉันทีเดียวตายเลยอ่ะ
ธุรกิจปิ้ง
จะสะกิดที่จะตายเลย เอ้ยไม่ใช่ตายเลยตุยเลยเดี๋ยวโดน YouTube ไม่ให้ลงคลิป โดนสะกิดที่เดียวตุยเลย
พูดคำว่าตายไม่ได้
ปิ๊ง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 
พูดคำว่าฆ่ากับคำว่า ตายไม่
<laughs> ใช่ไม่เป็นไร น่าจะฝากช่องแคปฟอกไว้ให้แต่เพื่อแคปใครอยากไปดูแคมฟังแคปไปบ่นนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นโซนไนท์กันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากไปฟังแคปไปก็เดี๋ยวฝากช่องแคปไปไว้ให้ ชื่อว่า cap p a cap ไฟ underscore fox อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะ อ๋อ
กินปืน
ทำไมมันตายง่าย
หน่อย
เอ้ยทำไมมันตุยง่ายจัง
นะ ตัวต่อปิ้งลั่น
เดี๋ยวจะตุยเลย อ๋อ ปิ๊ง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  โหเวลอัพรัวๆเราจะสุ่มผลได้ไปเท่าไหร่อะแค่ไป
เอวร้อย ร้อย
100โอเค
มั้ง พอจับไม่ได้
อ๋อก็ว่าแล้วทำไมตุยง่าย
น่าจะ100แหละ
ไม่ได้อัพ
แต่
เลือดเลย อัพเลือดหน่อย โอเคเลือดอัพเรียบร้อย เรารอบนี้เราจะอัพเลือดกับผลไปก่อน เพราะว่า Blox Fruits เราอัพ เพราะว่าแบบนี้มันไม่มี mana ถูกไหม ฉัน เดี๋ยวฉันต้องไปหาโค้ดคิงเลยอีกเพราะว่าใส่มาแค่โค้ด เดียว จริง อุ้ยคุณได้รับอะไรได้รับดาบอะไรมาก็ไม่รู้
กะว่าจะจีบให้แต่ลืมว่าเราต้องเวล <laughs> ต้องเวลเยอะประมาณนึงก่อนที่จะฉีด
เอาหรอมันต้องเป็นเท่าไหร่ถึงจะเทรดได้
ขั้นต่ำต่ำ
มันเทรดได้ในโลกหนึ่งเลยเหรอ
150แต่ฉีดได้แต่โลกหนึ่ง
อุ้ยทำไมไม่เหมือน Blox Fruits ทำไม Blox Fruits ไม่ทำแบบนี้
เทรดระยะไกล
อุ้ยฉันเปลี่ยนที่ฟาร์มแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ต้องตั้งใจ
มันคืออะไรดาโก้คืออะไรอ่ะ25 gem คือออริสเปก แล้วฉันจะไปเฮ้ยแค่ไปก็มีตังค์เยอะแกซื้อผลให้ฉันก็ได้ <laughs> แกมีตังค์เยอะใช่ไหมเนี่ยมันมีร้านขายผลอยู่อะ
แล้ว ผลอะไรอ่ะ
ผลที่ดีที่สุดผล อะไรอ่ะผลพิษเนี่ยแค่ไปพิษเนี่ยแมกมาเนี่ยแค่ไปแมกมา หิมะเนี่ยแค่ไปหิมะหิมะ แป้งเฮ้ยแป้งขาย แค่ไปเอาแป้งให้กันแต่นะแป้งอ่ะ
แม่ง
เอาแป้งให้ฉันก็ได้นะ
ซื้อเยอะจริงอีก
แย่มาก แย่ ฉันเข้าไปฉันบั๊กอะเดินไม่ได้อะ
เมื่อนี้ต้องรีตัวนั่นคือเป็น
เดินไม่ได้ เอาได้แล้วได้แล้ว
ตอนสุ่มผล NPC ตีผม
เข้าไปเอาหิมะให้ฉันก็ได้หิมะ
เอ๊ะเดี๋ยว
หิมะฟาร์มง่ายปะ
เออ มัน ครับ
หรือไม่ก็แมกมาก็ได้แค่ไปแมกมาหิมะกับแมกมาไหนฟาร์มง่ายกว่ากันนะ
แมกมาแมกมา
ง่ายแมกมาไหม อุ้ยฉันเก็บตังค์ดีกว่าเก็บตังค์ซื้อแป้งดีกว่าจะทันไหมเนี่ย
เอาไว้ แป้ง
โอ้จะทันไหมเนี่ย
เก็บ
อุ้ยนักดาบลึกลับคืออะไรอ่ะ
จะกดไปไม่ใช่กดจิ๊บ โอเค ได้แมกมามาแล้ว
ไหน เอาให้ฉันที่รับที่รับที่รับ
แป๊บหนึ่ง มันคุยกับตรงนี้ตลอดเลยอินบ็อกอะไรวะเนี่ย
ที่รับ ที่รับที่รับไปที่รับ เอ้ยไม่มีคนอยู่แค่ไปเอาส่งส่งส่ง เดี๋ยวเขาไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
โห
อีสเลยนี้เดินมากๆมาแล้ว
กิน โอ้โอ้โอ้เรามันแค่เนี่ย
ป้าแค่ไปพาไปหาที่ลับหน่อยเอา นักดาบลึกลับอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ตีบ่อยเนาะ
คืออะไร แมกมาเดินบนน้ำได้ปะ ไม่ได้ ทำไมเดินบนน้ำไม่ได้
ฮะอะไรนะ
ทำไมเดินบนน้ำไม่ได้
ต้องตื่นก่อน
แค่ไปแกน่าจะซื้อเรือให้หน่อยนะฉันไม่มีตังค์ซื้อเรือ ฉันจะไปเกาะต่อไปฉันไม่มีตังค์ซื้อเรือ แค่ไปซื้อเรือให้หน่อย
คนมันบินได้มันต้องอัพเท่าไหร่ถึงบินได้
100ปะ
UF อะ U E สิ
100ฉันยังไม่ถึง100เลย
โอ้ โอ้
I wanna school ก็ไปแกตังเยอะอยู่แล้วแหละ
มีเรือเฟี้ยว
โอ้โหแล้วจะขับไปถึงชาติไหนวะเนี่ย เรือฟรีโอ้ยกลับมาอยู่ใกล้ๆนี่หว่า มันไม่มีเรือฟรีอ่ะเรือขายสูงสุดแค่100 บาทแต่ฉันมีตังค์อยู่281 บาท
ต้องเราต้อง
จะมาซื้อเรือให้ฉันแล้ว เอาเรือ1,000ก็ได้ครับ
ต้องเอาเสียงที่หมด โอเคแล้วกลับมา
เอาเรือ ไม่มีแต่แม็กมาใช้
ตีปืน ตี
ใครมาขอฉันที ฉันไม่มีตังค์ให้ นี่ฉันไม่มีผลอะไรดีๆให้
อะไรแบบว่า เลดี้โก
ฮะ โอ้ยโอ้ยอะไรอะอะไรอะ งูอยากได้อะมาจากไหนอะ
เปิดตัวเปิด อ๋อ ปิ้ง มันเขียนว่า5,000 บาท
โอ้โห ทำไมแพงจัง
ไม่เขียนว่า 5,000 บาทนะโอ้กดหมื่น
คุณพี่จะไปกับฉันไหมเนี่ย
แคสอะไรก่อนที่จะทำ สิ่งมหัศจรรย์
ทำอะไรอ่ะ กดรับตรงไหนอ่ะ
ก็ ตรงรูปคนสามคน
ตัวละคนอ๋อนี่ไง คนสองคนโอเค
เลย ได้โปรด ใหม่
อืม อุ้ยทำไม มันถึงแปลไทยให้ฉัน อ๋อ นี่อันนี้คือ trade เหรอ อ๋อ นี่คือ trade อุ้ยมีคนฟาร์มอยู่ตรงนี้ด้วย
โลเกียมัน ยิง skill
เมื่อกี้ผลหิมะขายเท่าไหร่นะผลหิมะขายเท่าไหร่
ล่องหนมาแล้วก็ โอ้โหจำไม่ได้ ซื้อมานะไม่ เราเหลือ30 ล้าน
อือหือ
ใช่ไป
ตี ทำไมตีไม่ได้อ่ะ บั๊กเหรอ ฉันจะทำยังไงให้มันโชว์ขึ้นว่า
ไม่ได้
เราทำ damage เท่าไหร่แล้วอ่ะ เหมือนใน Blox Fruits แต่ทำไงอ่ะ
กดข้าวนะ ข้อความ combo เนี่ย เปิดข้อความ combo
กดตรงไหนอ่ะ
กดตั้งค่าแล้วเปิดข้อความ combo
ต้อง ข้อความ combo อ๋อนี่ไงโอเค อ๋อ
มันตีได้แหละแต่ แค่มันไม่โชว์เลข เปิดก่อน
อืม แต่ฉันใส่ SP คูณสองก่อนแป๊บนึงนะ โค้ด ใส่โค้ดตรงไหนล่ะนี่
ตรงร้านค้าร้านเติม
ร้านเติมอ๋อ
เกมพาร์ท
นี่ไง โค้ด King Legacy อุ้ยฉันไปฆ่าใครได้สองรอบเลย ขอโทษ <laughs> เดี๋ยวรอมาหาฉัน ล็อกไป
เข้าไปกดเลย
โค้ด King Legacy ร้านค้าตัวนี้เหรอ โอเค VELCOME TOKING LEGACY. โอเคโค้ดมา30 นาที บูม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  มีเวลา75โอ้โห โหอัพรัวๆเลย เราจะทำไงให้มันเป็นแบบนี้ อุ้ยฉันเป็นแมกมาแมกมาเป็นโลเกียเหรอเนี่ยใน King Legacy อุ้ย
ก็เป็น
เออ Blox Fruits มันก็เป็นโลเกีย <laughs> Blox Fruits มันก็เป็นโลเกียเนี่ย อืม โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย อัพให้เข้ากัน88 88 89ฉันจะทำแมกมาตื่น แต่ฉันทำไม่เป็นอ่ะทำไงอ่ะ
โอ้แล้ว เดี๋ยวไปโลกสองเดี๋ยว
โอเค แค่ไปทำเป็นไง
เป็นแต่ยังไม่ได้ทำ
ครับ <laughs> เข้าไปอยู่โลกอะไรแล้ว
จะทำเป็นนะ โลก
โอ้ทำไมไปไวจังเข้าไปก็เล่นแกเล่นนานยังอ่ะ
โลกสาม เออ อันนี้เป็น
คิงเลมีเซิร์ฟวีไหมนี่
เพราะ
คนฟาร์มเยอะเหลือเกิน
แต่ไม่ได้เล่น
ฉันรู้สึกว่าคิงเลฟาร์มง่ายกว่า
เกมคนไทย
Blox Fruits อีกนะ
โอ้ย
ฟาร์มเข้าหัวง่ายมาก
นะ
ไม่ใช่แบบว่ามีเพื่อนให้เพื่อนสุ่ม
เหลือ
ผลแมกมา
ไม่ได้ส่งแล้ว
ยัน ลูกสาวไม่ได้ฉันไม่คิดไม่ถึงทำแล้ว ฉันจะไม่คิดจะทำคอนเทนต์นี้หรอก ที่ใช้ผลอะไรยันโลกสามโลกสี่อะไรฉันไม่คิดจะทำ
ใช้ผลเร็ว จริงตอนนั้นไม่ได้
ตอนไหนอ่ะ
เพราะว่า มีช่วงที่เราแบบ เจอ
อ๋อใน Blox Fruits อ๋อหมูเด้ง
เพราะเกม
Blox Fruits
เห็นอะไร
อะไร
อ๋อปืนใหญ่
ถ้าไปมันมีของอะไรในโลกโลกหนึ่งที่แบบสามารถซื้อได้และพาฉันไปซื้อด้วยนะฉันจะได้เอาเก็บเอาไว้
จานดาวเทียม
ฉันขี้เกียจไปมาไปมาเหมือน Blox Fruits ก็แบบเออซื้อไว้เถอะเมื่อขี้เกียจกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือน Blox Fruits คลิปนี้เอาสัก25 นาทีแล้วกันนะทุกคนน่าจะไปพัก อุ้ยใครเปิด PVP
โซน พายุ
ใครเปิด PVP มาเปิด PVP แล้วก็ตุยเองคืออะไรเนี่ย จะเปิด PVP ทำไม ไม่รู้ใครมาเปิด PVP ใส่ฉันแล้วเขาก็ตายเอง
มีอะไรไหม
ไม่ปรับเสียงไม่ไหว
อุ้ยแต่
นี่ก็ King Legacy ไม่เหมือน
ตอนไม่เยี่ยมพาไป
Blox Fruits เลยเนาะไม่เห็นมีโปรเลย
พาไป โปนะก็มีนะแต่โปคิงเนซี่มันน้อยกว่า
วิ่ง อืม
น้อยกว่าบล็อกฟุตนกฟุตอีก
ร้านอะไรนี่เขาเราเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
โอ้นี่ไงทำเป็นแบบโปร้าน
อ๋อ
นาเอาช็อปนะ
อุ้ยต้นไม้คืออะไรอ่ะฉันอยากได้จังคือต้นไม้อะไรเนี่ย
ต้องพาไปดูไอ้พาไปดูพาไป หาแล้ว
คือ
หาก่อนว่าต้นไม้อยู่ไหน
ฉันกำลังฟาร์มอยู่ กำลังฟาร์มแบบแหลกๆอยู่ ชิวชิวโอ้ยอัพแล้วเดี๋ยวเวล101เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่าทุกคนครบ100ขาดอีก8เวล ขาดอีก9เวล
ต้องเปิด ไป
เทรดคืออะไร
น้องต้น น้อง
อืมยิ่งเวลเยอะเวลอัพน้อยเหลือเกิน
ต้นอยู่ไหนต้นอุ้ยเจอแล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตาม
เดี๋ยวค่อยนะ
มันอยู่ข้างล่าง
ไหน ผู้ชมขอฟาร์มอีก2เวลได้ปะ ขออีก2เวล สักครู่
อยากรู้ถ้าเกิดฉันตาย
ข้าไปปิดฉากเลย ก็ไม่ต้องละ ปาไปหาต้นไม้กัน
หาทำไมก็ได้
5 0 1 4โอเค เอ๊ะ
โอ้อยู่กัน
อ่ะ ต้นขา โอเค มาแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ยเอาต้นไม้ ทำไมเขียวปีขนาดนี้อ่ะ คุย
ลอง
เน็ก แล้วกดอะไรอีกเน็ก เน็ก ทำไมเน็กบ่อยเหลือเกิน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย กำลังไล่เวท
สี่
บึ้ม
ดาวตก
ได้อะไรมาดูยังไงอ่ะ
ดาวตก จะได้สมุดชิ้นหนึ่งเราต้องอันนี้
มา
เราต้อง กดตรงค่าพลัง
คุณลองเข้าไปลองอ๋อนี่
ก็เลื่อนลงไปด้านล่างจะมีคำว่า passive
อ๋อนี่
ก็กด reload
ค่าพลังเลื่อนลงไปด้านล่างแล้วกดไหนนะ
กดตรง passive
เดินไม่ได้อ่ะ เดินไม่ได้ อันนั้นมันเดินไม่ได้ โอเคมาละ กดไปที่ค่าพลังแล้วก็ passive อันไหนอ่ะ passive คือไหนอ่ะ
เลื่อนลงมาด้านล่างจะมี สีเหลืองๆเขียว
อ๋อแล้วก็ รีโลนี่เหรอ
มี
อ๋อนี่ไงเปิดแล้ว โอ้โหฉันได้เจาะเกาะ25%ได้เงินเพิ่มจำนวนเงิน35%เพิ่มความเสียหาย4%ลด cooldown 3%ไม่มี drop คูณสองเลยเหรอ ไม่ให้ drop คูณสองขึ้นมาเลยเหรอ บินไปดีกว่า
มาถูก
อืมผลนี้บิน <laughs> บินกับผลไฟใน Blox Fruits เลยอะผลมาก
แม่พูด
อุ้ยเข้าไปใช้เบอร์100แล้วนะฉันเทรดผลได้ยัง
สุ่มได้
อ้าว ต้องสุ่มไงอ่ะ กุญแจกี่บาทอ่ะ
กุญแจ
อุ้ยจะขอปิดคลิปก่อนแค่ไปแล้วปิดคลิปกันอยู่ไหนฮะ
กำลังไป
ไปเจอเกาะสุ่มผลสุ่มผลเจอเกาะสุ่มผล สาม ปิงปิง โอเค ทุกคนก็วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาทำเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวว่า จะมาทำเรื่อยๆ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบุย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 โอเคมีเอฟเฟกต์อลังการ